อ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มารับชม นี้เรามา เรียนบ่อ สักหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ยังวิ่ง งานของชลประทานอยู่นะครับ ยังไม่จบนะ ก็เหลือไม่มากนะครับ สอบถามไปเมื่อกี้ทีมงาน ย้อนแสงครับผมต้องมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ จริงๆเป็นสถานีนะครับที่ผมถ่ายคลิปก่อน แกต้องไป อ่าขุดลอกนะครับงานเริ่มจะใกล้หมดสัญญาแล้วก็ต้องเอาคันอื่นมาตักแทนนะครับ เอา ดี ทู นะครับคันนี้มา คลิปล่าสุดก็ คันนี้ก็เกือบ ปีกว่าแล้วนะครับเกือบเข้าสองปีอันนั้นแกตักที่ แถวลำใหม่นะครับ เท่าแก่โทรมา ก็เลยไปถ่ายวันนั้น อืมอันนี้ก็น่าจะเก็บสีมานะโอ้ดูสียังสดเลยนะครับรถ รถนี้น่าจะประมาณหมื่นชั่วโมงได้นะครับคันนี้ โอ้ อืมยังสุดจัดอยู่นะครับดูครับอืมควันเลยครับโอ้ อืม อืมคนขับเร่งน้อยนะครับน่าจะอยู่ประมาณเจ็ดถึงแปดนะครับ ตรงนี้ โอ้ ก็วิ่งน่าจะเหมือนเดิมนะครับพวกหกล้อประมาณ หกคันเจ็ดคันนะครับ ช่วยกันวิ่งนะครับอ่าหลายทีมงานหน่อย โอ้ คันนู้นก็โอลิง แตกแล้วนะครับรอช่างมา อืม ยังสวยๆเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวรอ หกล้อมา อืม ทีมงานตัว เอ็ม นะครับ มีงานอะไรก็ทำหมดนะครับยกร่องเคลียริ่งนะครับ สอบถามได้เดี๋ยวผมให้ชื่อ ให้เฟซนะครับอ่าเท่าแก่เลยนะครับ ทักแชทไป ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ย้อนแสงหน่อยนะครับอ่ะไม่ค่อยสวย